ศึกตำนานสี่อัศวินหรือว่าสี่จตุรอาชาตอนที่หนึ่งร้อยแปดเสียงเซลดิสเนี่ยก็ได้พูดต่อในตอนนี้พวกนายน่ะสามารถสัมผัสได้หรือเปล่าแรงสั่นสะเทือนทั่วอากาศรวมถึงแผ่นดินซึ่งนั่นเป็นสัญลักษณ์ในการบ่งบอกว่าในตอนนี้เบเฮมอธน่ะได้ตื่นแล้วโดยปกติแล้วพวกเราเนี่ยจะมีการตั้งชื่อมันอีกชื่อหนึ่งว่าสัตว์อสูรแห่งแสงอาทิตย์โดยปกติแล้วมันจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในความสงบสุขเพราะฉะนั้นเมื่อมันตื่นขึ้นทุกสิ่งมีชีวิตในโลกปีศาจนะต่างได้ประโยชน์จากมันด้วยเช่นกันแต่ถ้าเกิดเจ้าเบเฮมอธตัวนี้สามารถสัมผัสได้ถึงการมาถึงของอะไรบางอย่างที่ผิดปกติสิ่งนั้นจะนำมาซึ่งความโกรธเกรี้ยวที่รุนแรงและเมื่อนั้นฝันร้ายจะมาถึงมันจะกลืนกินทุกสรรพสิ่งของสิ่งมีชีวิตขณะที่ในตอนนี้เซลดิสกำลังพูดอยู่นาซีเนี่ยก็เดินกลับมาตัวเขาในตอนนี้เนี่ยนอยเพอร์ซิวัลอยู่แอนเน่เนี่ยก็ได้พูดออกมาอ้าวนาซีกลับมาแล้วเหรอและจากนั้นนะฮะเสียงของดอนนี่ก็ได้พูดต่อแล้วอย่างนี้ประตูข้างหลังเบเฮมอธน่ะเราจะเข้าไปถึงมันเหรอวินาทีนั้นนะฮะตัวของชิออนเนี่ยก็รีบพูดออกมาเลยโถ่เว้ยแกนี่มันขี้ขลาดชะมัดดอนนี่เนี่ยก็เลยสวนฉันแค่ถามเฟ้ยจากนั้นชิออนเนี่ยก็ได้พูดต่องั้นก็ลองดูว่าทำไมในตอนนี้เราสามารถสูดอากาศมลพิษของโลกปีศาจได้เราต้องขอบคุณเจ้าชายทิสั้นเพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้เราเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวอะไรอีกต่อไปจะไม่มีปีศาจตนใดนะก้าวใกล้พลังนางฟ้าอยู่แล้วเซลริที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้พูดกับอ่ะที่นายพูดมาเนี่ยก็ถูกแต่ว่าถึงอย่างนั้นแล้วพลังของเบเฮมอธเนี่ยมหาศาลมากเพราะฉะนั้นแล้วพลังแค่นี้นะฉันเกรงว่าคงไม่สามารถจัดการกับเบเฮมอธได้ทำให้ตอนนี้ทิสั้นที่ได้ฟังก็ได้พูดออกมาถ้าเกิดอาเซลดิสพูดแบบนั้นแล้วก็คงต้องตามนั้นและจากนั้นเซลดิสเนี่ยก็ได้พูดต่อ ในตอนนี้เรานะไม่ต้องรีบเพราะว่าเราเนี่ยยังพอมีเวลาสิ้นเสียงคำพูดนั้นของเซลดิสวินาทีนั้นเพอร์ซี่เนี่ยก็เดินมา พวกนายอยู่นี่กันเหรอซึ่งเมื่อเซลดิสได้เห็นเซลดิสเนี่ยก็ได้พูดออกมานี่ไงความกลัวนะไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่าในตอนนี้โชคนะอยู่ข้างเราแล้วทำให้ในตอนนี้นะทุกคนเนี่ยก็ได้งงหาโชคเหรอ หมายถึงเขาเหรอเพอร์ซิวัลนะและจากนั้นทิสซันก็ได้พูดต่อเมื่อกี้ที่อาได้พูดออกมาหมายถึงอะไรงั้นเหรอและจากนั้นเซลดิสเนี่ยก็ได้พูดกับอ๋อจะว่าไปแล้วพวกนายเนี่ยไม่ทราบนี่นะจริงๆแล้วเพอร์ซี่เนี่ยเคยอยู่ที่นี่มาก่อนในตอนเด็กเพอร์ซี่ที่ได้ฟังเนี่ยก็เลยยังงงๆอยู่ฮะพูดเรื่องอะไรกันอยู่เหรอดอนนี่เนี่ยก็เลยตอบถามเพอร์ซี่ในตอนนี้เรากำลังพูดถึงประตูที่เข้าไปสู่อาณาจักรคาเมลอตที่ในตอนนี้มันอยู่หลังของปีศาจตนหนึ่งชื่อเบเฮมอธน่ะและจากนั้นตัวของเซลดิสนะฮะก็เริ่มเล่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อสิบหกปีก่อนในตอนนั้นเราเจ็ดบาปนะจัดการกับราชาปีศาจลงไปได้ในสงครามศักดิ์สิทธิ์และในตอนนั้นทุกอย่างเนี่ยก็ได้เปลี่ยนไป บางสิ่งบางอย่างของโลกปีศาจได้ขาดสมดุลและมันก็ได้ปลุกสิ่งมีชีวิตอย่างเบเฮมอธตื่นขึ้นและแล้วในตอนนั้นไฮนะก็ได้มาถึงความโกรธเกรี้ยวของเบเฮมอธได้พาชีวิตของเหล่าปีศาจไปสิ่งมีชีวิตที่ได้อยู่ใกล้ละแวกที่เบเฮมอธได้มีการตื่นขึ้น ได้โดนพรากลมหายใจไป รวมถึงบรรดาพืชพันธุ์ต่างๆ และสัตว์ต่างๆ บนโลกปีศาจ ซึ่งถ้าเกิดพวกนายได้ฟังอย่างนี้แล้ว พวกนายคงคิดว่า โดยปกติแล้วเบเฮมอธน่ะคงเป็นสัตว์บ้าคลั่งงั้นสินะ ปกติแล้วเบเฮมอธเป็นสัตว์รักสงบ แต่เมื่อใดก็ตามที่มันบ้าคลั่ง ความโกรธเกรี้ยวของเบเฮมอธก็ถูกดับได้ด้วยความสามารถของราชาปีศาจ เขาคนนั้นเลยคือ พ่อของฉันหรือว่าพ่อของเมเลียวดัสทำให้ในตอนนั้นตัวของเบเฮมอธอยู่ใต้บังคับบัญชาของราชาปีศาจ โดยความสามารถที่มหาศาลของราชาปีศาจ ราชาปีศาจสามารถใช้พลังนั้นในการทำให้เบเฮมอธหลับลงไปได้ แต่ว่าตัวของฉันกลับไร้ซึ่งพลังมหาศาลขนาดนั้น จึงไม่สามารถทำให้เบเฮมอธน่ะสามารถหลับได้อีกครั้ง เพราะฉะนั้นแล้วที่พอทำได้เลยคือ ให้กำลังใจปีศาจที่มีชีวิตอยู่ ว่าให้พวกเขานั้นปรับตัวและไม่ต้องกลัวการมีอยู่ของเบเฮมอธแต่ว่าก็ได้มีปีศาจหลายชีวิตที่โดนพรากชีวิตไปในตอนที่ราชาปีศาจสิ้นใจ ที่นะตอนนั้นเบเฮมอธสามารถสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่ได้เกิดขึ้น ถึงแบบนั้นแล้วหลายปีผ่านไป ตัวฉันในตอนนั้นกลับสิ้นหวังไร้ซึ่งหนทางในการช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตในดินแดนของฉัน แต่แล้วในตอนนั้นกลับมีเด็กคนหนึ่งที่ได้ตกลงมา เด็กคนนั้นที่ตกลงมาเลยคือเพอร์ซิวัล โดยปกติแล้วทางเข้าโลกปีศาจน่ะมันไม่ได้หาอะไรกันง่ายๆขนาดนั้น และยิ่งกว่านั้นคือสิ่งที่ตกลงมาคือเด็กทารก ขณะที่ในตอนนี้ทุกคนเนี่ยได้ฟังเรื่องนี้นะฮะก็ได้หันไป หาเพอร์ซิวัลเหรอ เดี๋ยวนะ แล้วว่าแต่ทำไมนายถึงได้ตกมาที่นี่ได้ล่ะ เพอร์ซี่ก็เลยเกาหัว ฮะไม่รู้ดิ โชคดีมั้ง จากนั้นเซลดิสก็ได้พูดออกมา ไม่อะฉันไม่เชื่อแบบนั้น ฉันเชื่ออย่างสุดใจเลยว่าการมาถึงของเพอร์ซิวัลนะคือโชคชะตาที่โดนลิขิตไว้แล้ว และจากนั้นเซลดิสเนี่ยก็ได้เล่าต่อ ตัวฉันในตอนนั้นสิ้นหวังและเกิดความขัดแย้งกันในโลกปีศาจ และอย่างเลยคือเผ่ามนุษย์ที่ลงมา โดยปกติแล้วการต่อสู้กับสงครามศักดิ์สิทธิ์ที่ได้เกิดขึ้นทำให้ในตอนนี้เผ่าปีศาจเราเนี่ยมีความขัดแย้งกับมนุษย์ แต่ถึงแม้ว่าสิ่งที่ตกลงมาจะเป็นเด็กทารกก็ตาม สุดท้ายแล้วตัวฉันในตอนนั้นที่ได้ช่วยเด็กจากการตกลงมาจากที่สูงนะฉันก็ได้คิดว่าไม่นานเด็กคนนี้เนี่ยก็ได้ตายแน่ เพราะว่าความเป็นพิษของโลกปีศาจมนุษย์ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ แต่แล้วสิ่งที่น่าเหลือเชื่อก็ได้เกิดขึ้น เด็กคนนั้นกลับไม่ได้เป็นอะไรเลย อีกทั้งเด็กคนนั้นยังเล่นเป็นเด็กเหมือนกับไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น แต่แล้วเหตุการณ์นั้นก็ได้มาถึง เมื่อพวกเราได้ไปหาสมาชิกเผ่าปีศาจที่ได้โดนขโมยลมหายใจโดยเบเฮมอธในตอนนั้นทุกที่ตัวของเพอร์ซี่ได้มีการก้าวข้ามผ่าน พวกเขานั้นก็ได้หายจากอาการโรยริน และกลับมีชีวิตอีกครั้ง พวกเราเนี่ยจึงได้ขนานนามเพอร์ซี่ว่าผู้ช่วยชีวิต แต่ด้วยความสามารถของเพอร์ซิวัลตัวของเบเฮมอธเองนะสามารถสัมผัสได้ถึงการมาถึงและการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ชีวิตที่ได้มีการกลับคืนอย่างมหาศาล สร้างความผันแปรกับโลกปีศาจ และแล้วเบเฮมอธก็ได้ตื่นขึ้น แต่แล้ววันนั้นตัวของเพอร์ซี่ก็ได้กลับหายไป พวกเราน่ะพยายามในการตามหาว่าในตอนนั้นเพอร์ซิวัลน่ะไปไหน และแล้วตัวเขาเนี่ยก็ได้เดินกลับมา เขาได้เดินกลับมาพวกเราในตอนนั้นก็เลยถามกลับไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นงั้นหรอแต่ว่าเด็กคนนั้นกลับพูดมาด้วยหน้าตาเฉยว่าเบเฮมอสเบเฮมอสดอนอนดึกพวกเราในตอนนั้นไม่เข้าใจในสิ่งที่เพอร์ซิวัลกำลังพูดแต่เมื่อเราได้มีการพยายามในการตรวจสอบดีๆแล้วสิ่งที่เขาได้มีการพูดอยู่เลยคือสัตว์อสูรขนาดยักษ์เบเฮมอสซึ่งเมื่อเราได้ตรวจสอบเบเฮมอสตัวของเบเฮมอสในตอนนี้กลับได้เข้าสู่นิทราอีกครั้ง ทำให้ทุกคนที่ได้ฟังเรื่องนี้ถึงกับตกใจหา เพอร์ซิวัลเนี่ยนะและเสียงดอนนี่ก็ได้พูดออกมาจริงดินี่นายทำแบบนี้ได้ก็ไม่บอกเพอร์ซี่นะฮะก็เลยถามกลับไปเดี๋ยวดิทำอะไรฉันจำไม่เห็นได้เลยนะแอนเน่เนี่ยก็ได้พูดต่อเพราะอย่างนั้นแล้วก็เลยบอกว่าในตอนนี้โชคอยู่ข้างเรางั้นสินะจากนั้นตัวของเพอร์ซี่ก็ได้พูดกลับไป ไม่หรอกไม่อยู่ข้างหรอกเพราะว่าในตอนนี้นะ ฉันอยากขอโทษทุกคนคือว่า ฉันเจอชิ้นส่วนในนางฟ้าแล้วแต่มันโดนอัศวินอาเธอร์ขโมยไปอะเซลดิที่ได้ฟังน่ะแลตกใจเล็กน้อยจากนั้นพวกปีศาจก็ได้พูดออกมาใช่ใช่ใช่เราก็เห็นเหมือนกันเจ้าอัศวินคนนั้นขโมยไปแล้วก็หายต่อหน้าเลยตัวของดอนนี่เนี่ยก็ได้พูดต่อเพอร์ซิวัลนายกำลังฆ่าพวกเรานะนี่นายทำอะไรไปเนี่ยจากนั้นเจลด้าก็ได้พูดออกมา เรื่องนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลหรอกเพราะว่าโดยปกติแล้วประตูในการเข้าออกนะมันมีการในการคุ้มครองอยู่เพราะฉะนั้นแล้วการที่ผู้บุกรุกจะมีการเข้าออกนะไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วและยิ่งเวลานี้การออกจากประตูนะยิ่งไม่สามารถทำได้เหมือนว่าในตอนนี้พวกเราเนี่ยยังไม่ได้บอกเธอพอได้มีเฟรมเบนมูนเกิดขึ้นในอาทิตย์หน้าแอนเน่ที่ได้ฟังก็เลยงงใหญ่เฟรมเบนมูนเหรอคะจากนั้นเจลด้าเนี่ยก็ได้ตอบกลับเฟรมเบนมูนเปรียบเสมือนกับฝนดาวตกซึ่งฝนที่ได้ตกมาน่ะจะเป็นเปลวไฟเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งมีชีวิตพวกนั้นน่าจะไม่สามารถทนการโจมตีพวกนี้ได้โดยปกติแล้วการโจมตีพวกนั้นน่ะจะมีการตกมาในอาทิตย์หน้าและถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นแล้วยิ่งไร้หนทางในการกลับเข้าสู่ประตูเพื่อไปทางออกจากนั้นเซลดิสก็ได้พูดต่อซึ่งเหมือนในตอนนี้เจ้านั่นจะเป็นศัตรูกับเรางั้นสินะวินาทีนั้นทิสซันก็รีบพูดมาเลย แต่คืออาครับผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่เหมือนว่าอัศวินของราชาอาเธอร์น่ะจะมีสัญลักษณ์บางอย่างที่สามารถเชื่อมต่อกับคาเมลอตได้เลยเพราะฉะนั้นแล้วบางทีน่ะมันอาจจะสามารถกลับเข้าสู่อาณาจักรคาเมลอตได้เลยก็ได้ผมหมายถึงโดยที่ไม่ต้องใช้ประตูทางออกนะทำให้ในตอนนี้ทุกคนนะฮะเริ่มกลับมาตึงอีกครั้งตัวของเพอร์ซี่เนี่ยก็เลยสำนึกผิด มันเป็นความผิดผมเอง ผมผิดพลาดเองผมทำให้ทุกคนนะตกอยู่ในอันตรายทั้งที่ความจริงแล้ว ผมต้องขอโทษทิสตันด้วยทั้งที่ตัวของเมโลดัสน่ะก็ไว้วางใจแต่ว่าสิ้นคำพูดนั้นทิสตันเนี่ยก็ได้พูดออกมานี่เพอร์ซิวัล คือพ่อของฉันนะบอกว่าเขาวางใจนายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเขาเนี่ยก็เลยฝากดาบเล่มนั้นไว้กับนายดังนั้นแล้วนายไม่ต้องคิดมากหรอกเขาเนี่ยเชื่อใจนายและอย่างเลยคือพวกเราในตอนนี้กลับมองว่านายเนี่ยคือความโชคดีด้วยซ้ำเซลดิสนะฮะก็ได้พูดเสริม นั่นสิ พี่ชายฉันว่าไงฉันก็ว่างั้น เพราะฉะนั้นแล้วฉันยอมรับในตัวนายเช่นกัน นี่เพอร์ซิวัลพวกเราเผ่าปีศาจน่ะต่างเป็นหนี้นายทั้งนั้น เพราะฉะนั้นแล้วไม่มีใครน่ะโทษนายอยู่แล้ว เพอร์ซี่ที่ได้ฟังน่ะถึงน้ำตาไหล เทลติส ทุกคนและแลนสล็อตนะฮะก็เดินมาโขกหัวเพอร์ซี่ นี่เลิกแสดงอะไรเยอะแยะได้แล้ว นายนี่มันเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย เพราะฉะนั้นแล้วครั้งถัดไปนะนายต้องอัดมันให้น่วม เข้าใจ เพอร์ซี่ที่ได้ฟังก็ได้ตอบกลับ อืม และจากนั้นดอนนี่นะฮะก็ได้พูดเสริมมา แต่ว่าอัดให้น่วมอ่ะมันพูดง่ายแต่ทำยากนะ จากนั้นแลนสล็อตก็ได้พูดต่อ งั้นเหรอ จริงๆแล้วใครบอกกันว่าตอนที่ได้เกิดฝนดาวตกขึ้นนะ พวกนายจะได้พักผ่อนอย่างสบายจนจบอาทิตย์หน้ากัน อ่า พวกนายต้องแข็งแกร่งขึ้น เพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้า ฉันจะฝึกให้กับพวกนายทุกคนเอง และแล้วมังงะเรื่องศึกตำนานสี่อัศวินตอนที่ หนึ่งร้อยแปด ก็ได้จบลงไป คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ